สวัสดีนะครับ อยู่รายการ ฮอกทอน ทีวีนะ ในเกม Dayz Stanalone เซิร์ฟไหนก็ไม่รู้นะ มาร์ค
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นพี่ ผมเอง ไม่ใช่อุ้ยเย็ดแม่ใครเขามาทิ้งกระติกน้ำมาเนี่ย ดีมาก อุ้ย สังหรณ์ไม่ดีว่ะพี่มาร์ค ไม่มันมีคนมาทิ้งกระติกน้ำไว้
เฮ้ยเฮ้ยมีกลัวกันเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยของบ้านแน่นอนว่ะเซิร์ฟนี้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่รู้สึกว่าพี่มองเห็นคนว่ะ
ฮะ เห็นคน จริงเปล่าจริงเปล่า
ไม่ใช่พี่เห็นอยู่ในบ้านอิฐแดงไง
อ้าว
ที่มันบ้านแดงอะ บ้านอิฐอะ
เอาเร็ว
ที่คนเขาชอบไปหาของกันเยอะ
FPS อยู่อมอยู่ที่ 50 60เลยนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย เติมน้ำแป๊บ
ๆไปละเดี๋ยวพี่จะเดินไป
เอาน้ำล็อกน้ำอ๋อเติมได้นี่หว่า
รอ
อันนี้ก็ตกใจ
โอม
ฮะ
เดี๋ยวพี่รออยู่บนภูเขาไอ้ภูเขานะตรงกลางเชอร์โนอะ
อ่าฮะ
ตรงใกล้ถึงเชอร์โน นี่วิ่งมาแล้วไง
เจอแต่ฮะอู้เจอกระสุนลูกโม่ด้วยขี้เกียจเอาของเต็ม
ไม่ต้องเอาหรอกตัวใช้บอลซินไม่ใช่เหรอ
ลูกโม่ก็มีด้วยเนี่ยเป็นพก
รู้สึกว่ามีคนมาค้นหมดแล้วว่ะ เราเชิญดู ไม่มีอะไรเลย
อมคนบ้านเล็กๆแถวนี้ก่อน ผมรู้สึกว่า ภาพมันจะกากๆยังไงไม่รู้อะภาพมันแบบภาพแตกเหมือนเมื่อก่อนอะที่ผมเคยเล่น
อ๋อ ซื้อคอมไว้เป็น
ภาพไม่ใช่คือภาพมันไม่ได้แตกหรอกแต่ตัวหนังสืออะมันอ่านไม่ออก ตัวหนังสือมันแตก
อ๋อ
ต้องโหลด driver งงก็โหลดไปแล้วนะ ช่างมันไม่เป็นไรหรอก แล้วเดินทางกัน ใช่โมซิน ตอนนั้นก็จะเจอคนปุ๊บจะยิงอยู่ละมันทักมา สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เลยชะงักไว้แล้วก็เห็นมันไม่มีของ
อ๋อ
ก็เลยไม่น่ามีพิษมีภัยก็ให้ปืนไปเลย
เดี๋ยวมันมีกระสุน
เผื่อไม่กระสุน Mosin โอ้โหกูซวยเลย
แบบซ่อมให้อยู่
แอคเกเรน่ามันมาด้วยนะตอนนั้น
ฮะ
แอคเกเรน่ามันมาด้วย
เหรอ
เออ ไม่ลองปัดภาพ high นี่รู้สึกภาพ low มัน ภาพ normal มันโอ้ ต่ำเกินนะ
โอ้ดีเลยว่ะดีเลย รีบตบโดนแน่ โรงพยาบาลเปล่าว่าหาของ
สวัสดีนะครับอยู่รายการ ฮอกซอน ทีวีนะ ในเกม Dayz Stanalone เซิร์ฟไหนก็ไม่รู้นะ มาร์ค
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นพี่ ผมเอง ไม่ใช่อุ้ยเย็ดแม่ใครเขามาทิ้งกระติกน้ำมาเนี่ยดีมาก อุ้ย สังหรณ์ไม่ดีว่ะพี่มาร์ค ไม่มันมีคนมาทิ้งกระติกน้ำไว้
เฮ้ยเฮ้ยมีกลัวกันเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยของบ้านแน่นอนว่ะเซิร์ฟนี้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่รู้สึกว่าพี่มองเห็นคนว่ะ
ฮะ เห็นคนจริงเปล่าจริงเปล่า
ไม่ใช่พี่เห็นอยู่ในบ้านอิฐแดงไง
อ้าว
ที่มันบ้านแดงอะ บ้านอิฐน่ะ
เอาเร็ว
ที่คนเขาชอบไปหาของกันเยอะ
FPS อยู่อมอยู่ที่นี่6 50 60เลยนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย เติมน้ำแป๊บ
ๆไปละเดี๋ยวพี่จะเดินไป
เอาน้ำล็อกน้ำอ๋อเติมได้นี่หว่า
รอคน
อันนี้ก็ตกใจ
โอม
ฮะ
เดี๋ยวพี่รออยู่บนภูเขาไอ้ภูเขานะตรงกลางเชอโนอะ
อ่าฮะ
ตรงใกล้เชอโนอะ นี่วิ่งมาแล้วไง
เจอแต่ฮะอู้เจอกระสุนลูกโม่ด้วยขี้เกียจเอาของเต็ม
ไม่ต้องเอาหรอกตัวอีใช้บอลซินไม่ใช่เหรอ
ลูกโม่ก็มีด้วยเนี่ยเป็นพก
รู้สึกว่ามีคนมาค้นหมดแล้วว่ะ แล้วเชอโน ไม่มีอะไรเลย
อมคนบ้านเล็กๆแถวนี้ก่อน ผมรู้สึกว่า ภาพมันจะกากๆยังไงไม่รู้อะภาพมันแบบภาพแตกเหมือนเมื่อก่อนอะที่ผมเคยเล่น
อ๋อ ซื้อคอมมาไม่เป็น
ภาพไม่ใช่คือภาพมันไม่ได้แตกหรอกแต่ตัวหนังสืออะมันอ่านไม่ออก ตัวหนังสือมันแตก ต้องโหลด driver งงก็โหลดไปแล้วนะ ช่างมันไม่เป็นไรหรอก แล้วเดินทางกัน ใช่โมซิน ตอนนั้นก็จะเจอคนปุ๊บจะยิงอยู่แล้วมันทักมา สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เลยชะงักไว้แล้วก็เห็นมันไม่มีของ
อ๋อ
ก็เลยไม่น่ามีพิษมีภัยก็ให้ปืนไปเลย
เดี๋ยวมันมีกระสุน
เผื่อไม่กระสุนโมซินโอ้โหกูซวยเลย
แบบรอบนี้อยู่
แอคเกเรน่ามันมาด้วยนะตอนนั้น
เดี๋ยว ฮะ
แอคเกเรน่ามันมาด้วย
เหรอ
เออ ไม่ลองปัดภาพไฮนี่รู้สึกภาพโลมัน ภาพ normal มันโอ้ ต่ำเกินนะ
โอ้ดีเลยว่ะดีเลย พี่ตบโดนนี่ โรงพยาบาลเปล่าว่าหาของ
สวัสดีนะครับอยู่รายการ ฮอกซอน ทีวีนะ ในเกม Dayz Stanalone เซิร์ฟไหนก็ไม่รู้นะ มาร์ค
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นพี่ ผมเอง ไม่ใช่อุ้ยเย็ดแม่ใครเขามาทิ้งกระติกน้ำมาเนี่ยดีมาก อุ้ย สังหรณ์ไม่ดีว่ะพี่มาร์ค ไม่มันมีคนมาทิ้งกระติกน้ำไว้
เฮ้ยเฮ้ยมีกลัวกันเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยของบ้านแน่นอนว่ะเซิร์ฟดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่รู้สึกว่าพี่มองเห็นคนว่ะ
ฮะ เห็นคนจริงเปล่าจริงเปล่า
ไม่ใช่พี่เห็นอยู่ในบ้านอิฐแดงไง
อ้าว
ที่มันบ้านแดงอะ บ้านอิฐอะ
เอาเร็ว
ที่คนเขาชอบไปหาของกันเยอะ
FPS อยู่อมอยู่ที่นี่50 60เลยนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย เติมน้ำแป๊บ
ๆไปละเดี๋ยวพี่จะเดินไป
เอาน้ำล็อกน้ำอ๋อเติมได้นี่หว่า
รอเพื่อน
อันนี้ก็ตกใจ โอ้เมื่อกี้มันอยู่ดีก็ตัดคลิป ไปต่อ พี่มาร์คอยู่เชโนอยู่ปะ
ใช่เดี๋ยวพี่กำลังออกไปแล้วพี่ไม่อยากอยู่ในเมืองแล้ว
เฮ้ยมันมาถูกทางปะวะถูกดิ ทางเนี้ยแล้ว
เจอพี่
มันมีทางไปถนนตรงนี้ต่อลืมทางวะ ลืมจริงอะเนี่ย
ของโอมิ่งมาตามรางรถไฟดิ
โอเคโอเครางรถไฟ
รางรถไฟที่หันมาทางไอ้อันนี้นะ ที่ไอ้
มันมีทางแบบทางไปตามถนนกับทางไปรางรถไฟเนี่ย ว่าผมไปตามถนนดีกว่ามันก็ทางเดียวกันอะ ถนนง่ายง่ายกว่า อ้าวเซิร์ฟรีพี่มาร์ครีป่ะ มาร์ค ฮัลโหล พี่มาร์ค กูหลุดแน่เลยเงียบมา
ตรงไหนวะตรงไอ้ บ้านเขียวอ่ะรู้จักไหมบ้านเขียว
บ้านเขียว เมืองไหน
ที่มันมีคุกอ่ะที่มันมีคุกอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าบ้านเขียวอ่ะ
อืม
นั่นแหละพี่ไป drop เจอเฮ้ยเฮ้ยพี่งงนะว่าทำไมมันถึงว่า drop อยู่ตรงนี้ drop ไป drop มารู้ไหมเจออะไรบ้าง
เจออะไร
เจอแม็กมัน พี่เจอแม็กพี่ก็เอาเกาหัวเอ้าทำไม แต่ว่าแม็กมันไม่มีลูกนะมีคนมา drop ทิ้งไว้ว่ะพี่ว่า รู้ไหมในเซิร์ฟนั้นมีอยู่คนที่พี่เข้าไปเล่น
กี่คน
26 27คนน่ะ
โอ้
เซิร์ฟที่พวกพี่มาตายตายหมู่อ่ะ
ไม่ของเซิร์ฟเนี่ยมันไม่ drop เลยเว้ยอ้าวพี่มาร์คหลุดป่ะเนี่ย
เซิร์ฟรีเซิร์ฟรีเอารู้เดี๋ยว
ไม่ไม่รีไม่รี โอ้ไม่รี
โอ้ มี delay นิดๆกระตุกกระตุกแฮะ โอม
ฮะ
ตอนนี้โอมวิ่งถึงไหนแล้วเนี่ย
ตรงภูเขาตรงโค้งภูเขาอะไรไม่รู้
เขาใกล้ถึงแล้วดิ เดินไม่รอ
ตรงโค้งแล้วมันภูเขา
เดินตามรางรถไฟมาเลย
อืม
ที่มันมีภูเขาที่มีหิมะน่ะ ของเราไปนัดกันเจออยู่นั่นดีกว่า
เขาหิมะ
อืมเรามีเสบียงอะไรพร้อมยัง พี่ว่าเราไม่ต้องไปตามทางเราลองไปทางอื่นดีกว่าปะ
ผมอยากจะไป วันนี้ไป airfield กันปะล่ะ
ไปดิแต่ว่าไปทางอื่นนะไปทางที่เราไม่รู้จักอะ
อืม
ไปมั่วๆเอาอะ เราน่าจะสนุกแต่ว่าอย่าอดอาหารอย่าอดน้ำตายแล้วกัน
โอเค เฮ้ยนั่นใกล้เมืองแล้วเหรอวะ ตรงสะพานอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย
โอมโอมของเราไป
ฮะ
เราไปรอไอ้ภูเขาน้ำแข็งอ่ะ ภูเขาที่มีหิมะตกอ่ะ
ไม่เคยไปอ่ะ
โอ้ยที่มันเป็นทางโค้งอ่ะทางโค้งที่มันมีหมู่บ้านด้วยอ่ะ
ไม่รู้
ของโอมลองมองด้านขวาดิมันมีภูเขาหนึ่งที่มันมี หิมะด้วยสีขาวๆอ่ะ
ไม่มี
โอมโอม
ฮะ
ของโอม ของโอมผ่านเนินยัง ที่มันเป็นเนินขึ้นน่ะวิ่งขึ้นเนินตามถนนน่ะ
ยังเลย
เออเออ งั้นถ้าวิ่งผ่านเนินปุ๊บบอกพี่นะ
อืม มีส่วนโมเซนอยู่หนึ่งสอง มีอยู่
มีกล้องมีไอ้ลองแรงไหม
อยู่สาม มีแต่ PU scope
อ๋อลองแรงพี่ ไปแอนฟิลไปแอนฟิลตอนลงมาพี่
มีเหรอ
โอ้พี่ก็ไม่รู้เนาะ ว่าโอมใช้มอซินพี่ก็เลยไม่ได้เก็บมา เดี๋ยวว่าที่เก็บพี่ก็จะเต็มแล้วแหละ เออเสียงเขาบี้เลยไหมวะ
Oh shit
ดีเลยนิดหนึ่งดีกว่า
โอ้น่าจะ render คลิปนานนั่นเนี่ย
โอมโอมวิ่งผ่านเนินมาแล้วบอกพี่เลยนะโอมวิ่งมาทางตามรถไฟหรือเปล่า
ตามถนน
ทำไมไม่ตามรางรถไฟวะ
มันก็เหมือนมันผมเห็นมันไปทางเดียวกันอะ น่าจะทางเดียวกันแหละ
เออทางรถไฟอยู่ห่างจากทางถนนประมาณ100 เมตรนะเนี่ย
ยังไงเห็นทางรถไฟอยู่ ไม่ไกลมาก
เอาของโอมวิ่งมาทางรถไฟทางรถไฟดิ
ได้ได้ กลัวหลงนะทางรถไฟอ่ะ
โอ้ทางรถไฟไม่หลงนะ ถนนน่ะยิ่งหลงเลยอะ ทางรถไฟไม่หลงหรอก
มันมีป้ายไงถนนจำได้ ถ้าไงเจอเมืองอะไรก็ไม่รู้ข้างหน้า ไก่นั้นอ่ะเมืองอะไรไม่รู้อยู่บนเขาน่ะ ไอ้สัตว์ถนนรถไฟจะพาอมเข้าป่าวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอา
ของโอมวิ่งทางไฟ station นอกหรือเปล่า
หืม
ของโอมรู้จักทางมาเชอโนหรือเปล่าเนี่ย
เออว่ะอมผิดทางปะวะไม่น่าผิดนะ
เพราะว่า ถ้าโอมหันมาทางไอ้ทิศตะวันออก เฉียงเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่น่าผิดไม่น่าผิด ถูกแล้วแหละ ไม่รู้ดิ ทำไมวิ่งช้าจังวะ ลองเอาแมกนัมออกมาถือเล่น มันเมืองอะไรวะเนี่ย
เมืองมีตึกอะไรไหม
มันเป็นตึกสูงๆอะไรไม่รู้ ผิดทางปะวะ
ผิดทางแน่นอนแหละเมืองอะไรว่าตึกสูงพี่ไม่เคยเห็นนะ โอมวิ่งย้อนกลับมาดิ
จะผิดนะ ไม่รู้ดิอม
จากไฟ station นอกไฟ station ในเปล่า
ไม่รู้รู้ดิ ผมก็ตามถนนวาเตชั่นมาทุกครั้งก็มาทางอย่างเงี้ยแหละ
ผ่านปั๊มน้ำมันยัง
อย่าง
เออตั้งแต่ออกมานะผ่านยัง
น่าจะยัง
เออนั่นแหละผิดทาง กลับ
เลยเดินดูก่อนเผื่ออมจะมั่ว ก็ได้เอ้ยจำทางนี้ได้แล้วเนี่ยแหละทางนี้แหละ ใช่ไหมใช่ไหม เอออีเล็กโตเอ้าเชนกอตเอ้าไอสัตว์เมืองอะไรกันแน่วะเนี่ย เออน่าจะถูกทางแล้วตามทางรถไฟมาละ ถ้าตรงไปนี่แม่งผิดทาง
น้ำทะเลนี่ดื่มได้ไหมวะ โอมผมไปเติมน้ำไปเติมน้ำก่อน
นะ น้ำทะเลเติมไม่ได้
ไม่ไม่ผมวิ่งจะไปเติมน้ำ ไอ้ที่มันมีบ้านกี่หลังวะ หนึ่งสอง แล้วก็มีบ้านสองหลังแล้วก็ โรงพยาบาลเล็กอันหนึ่ง
ถึงจะถึงแล้วยังไงเจอแล้ว พี่มาร์คใส่ชุดสีแล้วใส่กระเป๋าสีเขียว
ตอนนี้
นะ
ตอนนี้โอมอยู่ไหนเนี่ย
กระเป๋าเล็ก ตรงสะพานข้ามไป เชโนนั่นแหละ
เดี๋ยวเพิ่งรออยู่ตรงนั้นก่อนสวนกันแล้วทั้งนั้น พี่เดินมาดูโอมเฉยๆว่าโอมเดินผิดทางหรือเปล่า
นั่นไงเจอตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จแล้วน่ะ ไอสัตว์ซอมบี้แถวนี้มันนึง ยิงปืนได้ไหมยิงปืนเล่นได้ไหม ฮะ
อย่าเพิ่งอย่ายิงอย่ายิงคน
เออยิงแม่งเลย <laughs> ยิงขาไปตายแล้วน่ะไม่ตายด้วยอึดว่ะ เฮ้ย ไอ้ย่าซอมบี้ตบ เอาไปแดกเอาไปแดกเออ เฮ้ยผ้าพันแผลไม่มีเฮ้ยใช่เหรอ ไม่มีผ้าพันแผล เลือดไหล อ๋ออยู่ในกล่องพยาบาลตกใจหมด <laughs> พี่มาร์ค
ฮะ
ไม่เปล่าเปล่า
เดี๋ยวพี่ขอดื่มน้ำก่อน กินเยอะๆเลยกินให้มันอันนี้ไปเลย
เฮ้ยไอ้สัตว์ซอมบี้มึงมาจากไหนอีกตัวเนี่ยFPS เหลือ30กว่าๆเลย โอ้ยซอมบี้
โอม
ฮะ
โอมของโอมลอง พี่ไม่ค่อยแน่ใจโอมว่ะของโอม
ถูกทางถูกแล้วผมเจอตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จแล้วน่ะ
มีตึกพังไหม
นั่นไงตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ตึกพังนะ
ตึกพังยังเข้าผมยังไม่เข้าในเมืองเลยยังไม่เห็นไง
อ๋อแต่มีตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ผมจำทางได้เชื่อผมดิ
เมื่อวานนี้โอมเล่น DayZ ไหม
โอมเหรอโอมเล่นไปโอมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเป็นเดือนเลยมั้ง
อ๋อ
ไม่มีคนเล่นด้วย
ก็ไม่เล่นกับพวกพี่ว่า
เขาโอมไม่มีพวก โอมไม่รู้ชื่อ Steam เขาโอมลืมไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อชวนพวกพี่ว่านเล่นด้วยพี่ว่านมันก็เล่นแต่อาม่านั่นแหละ เดี๋ยวตอนนี้พี่ว่านก็อ่อนอยู่เนี่ยแต่ว่าไม่อยู่สงสัยมีธุระ สูบบุหรี่ดูหนังเล่นเกม
นะ พี่วานนะนะ
เออ
ฮะ ลบ นิดนึง โซกิ้งเลยว่ะแม่
โอมโอมของโอมของโอมวิ่งไปที่ตึกตึกที่โดนเครื่องบินชนดิเดี๋ยวพี่วิ่งไปหา
ไอ้ยะ เกมยิงซอมบี้เล่นนะเนี่ยอุ้ยคนเริ่มเยอะแล้วพี่มาก
อย่ายิงดิเผื่อคนอยู่ในนั้นน่ะ บอกอย่าบอกเลยว่าอย่ายิงอ่ะ พี่อ่ะพี่ผ่านเมืองเชโนพี่ไม่เอาปืนยิงซอมบี้นะ กลัว
โอมนี่ยิงเลย ขี้เกียจฟัน ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นไรชอบ ไม่กลัวตาย <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่กลัวตาย ไม่รู้ทำไม
มีคนอยู่
นี่ไงเจอตึกพังละเจอตึกพังละให้ไปเจอกันที่ไหนดี ซูเปอร์มาร์เก็ตไหม
ในตึกพังเลยในตึกพังเลย
โอ้ยเข้าเมืองเลยเหรอ
ดูคนด้านนอกด้าน ดูคนด้วย
ไปเจอกันทางไปเจอกัน
แล้วโอ้
fire station ไหม
เออ fire station แหละ โอม โอม
ฮะ
โอม
ฮะ
ไอ้ถ้าโอมนี่เจอคนมีรถแล้วโอมจะยิงส่วนไหนของรถก่อน
ผมก็ยิงส่วนล้อดิ
เออพี่ยิงเหมือนกันเพราะว่าเวลาลงจากรถลงช้ามากเลยนะ
แล้วก็เอาเว้ยเซิร์ฟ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 อุ้ยอุ้ยเป็นไรวะ
แต่ว่าพี่เจอคนเนี่ยพี่ยิงส่วนล้อพี่เคยยิงอะรถข้างเรือ
อืม
มันลงมาไม่ทันพี่โดนของมันมาเต็มเลยอะ ถ้ามีรถแบบคุมหลังก็ดีเนาะ
อืม
ไอ้เหี้ยซอมบี้ ซอมบี้ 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 แล้วโอมได้อัดคลิปไว้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
อาจอยู่เนี่ย
มันอัดได้กี่นาทีอะของโอมอะ
ได้ทุกวินาทีเลย ทุกนาทีกี่นาทีก็ได้
ถ้าเรามี
ฮะ
part หนึ่งเราต้องมี part สองนะ
อ่า
DC อยากยิงคนอะไรแบบนี้ ยิงซอมบี้แทนดีกว่า
เฮ้ยไปเจอกันทางรถไฟปะล่ะ
โอ้โหปืนแรงมากเลย
มาทางขวาเลยเนี่ย ขวาสุดๆเลย
ยิงปืนที่ frame rate ตกเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยเหี้ย เสียงซอมบี้วะเสียงซอมบี้
เสียงซอมบี้เสียงกับพี่ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เออ
เออ ผมจะไปไอ้นี่แล้วนั่นเนี่ย พี่มาร์ค
ไปไหน
ผมจะไป ค่ายทหารเล็กแล้วนั่นน่ะค่ายอะไรวะ
โบโลต้า
อะไรวะมีเออบรถทะลืมชื่อ ผมไป
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไปคนเดียวอันตรายว่ะดูคนดิดิ
ผม
อีกหกคนไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เยอะหรอก มาเจอกันตรงนี้ก็ได้เนี่ยเจอกันตรงรถทางรถไฟไปบาโรต้า
อีกห้า เอออีก5 นาทีก็ถึงแล้วเนี่ยรอก่อนดี
ห้านาทีเลยเหรอ
อีกสามก็ได้3 นาทีก็
สามเลยเหรอ
ถึงแล้วเนี่ยเออ หวาย
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวถอดด้ามปืนมอซินไล่ฟาดเลย
ผมวิ่งไปบาโรต้าแล้วแหละ ไอ้ซ่าซอมบี้เสียงใครเสียงซอมบี้โอมนี่หว่า ปึกเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วนะ คัดได้มา17 นาทีละ
อ่าอ่าอ่า
พี่มาร์คใส่ชุดยังไง
ทหารรับจ้างดิ
ทหารรับจ้าง
ถือปืนโคตรโฉดเลย เอาละถึงแล้ว ของโอวิ่งมาตรงโรงงานดิ
โรงงานไหนอะ
อ้าวมันก็มีที่มันมีท่อต่อกันยาวๆอะ
ไม่รู้อะ โรงงานไหน พี่มาร์คมาทางไปบาโรตาเหอะเดี๋ยวอมรออยู่ ไปรอปั๊มน้ำมันเลยแล้วกันง่ายๆนะ
ไม่ต้องรอหรอกพี่ถึงแล้วเนี่ย
ไหนถึงไหน
อีกนาทีเดียวถึงแล้ววิ่งถึงแล้ว ดูซ้ายดูขวาด้วย
จ้า สัตว์เดี๋ยวแม่งมีคน มายิงทะลึ่งมายิงปั๊มน้ำมันกูอีกเสียววะ
แล้วพี่เนี่ยจะเดินไปยิงปั๊มน้ำมัน
โอ้มันยิงนัดเดียวมันไม่พังหรอกผมก็วิ่งหนีทันแล้ว
ไม่ไงคงพี่จะยิงสาดไง
ฮะผมก็วิ่งทัน มันไม่
ขนาดพี่ยิงสาดแค่5 วิก็แตกแล้วก็ระเบิดแล้วปั๊มน้ำมัน
ใช้ปืนอะไรพี่มาร์ค
เดี๋ยวก็เห็นพี่วิ่งถือปืนด้วย
ผมจะดักยิงอยู่ปั๊มน้ำมันนะ รอ
เฮ้ยเฮ้ยสักพี่แซกพี่แซก แซกดิแซกดิ
ไม่มีวี่แววเลย นอนรอก่อนถึงแล้วบอกด้วยปั๊มน้ำมัน
จบคลิปก่อนก็ได้มั้ง
ฮะ
part 2เจอกันจบคลิปก่อน
แล้วเจอกัน part 2สวัสดีครับ